เอ่อ ก็ มาถ่ายใหม่นะครับสำหรับใครที่ อาจจะเข้ามาดูคลิปก่อนแล้วผมลบทิ้งแล้วนะครับ ก็ เป็นคลิปเดิมนะครับ ก็ นี่ครับเป็นลูกสูบ จะเปลี่ยนใส่แหวนนะครับ ก็ผมก็จะมาบอก คร่าวๆนะครับ ก็ อันนี้ ผมไม่ได้รู้เองนะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนครับสำหรับ ท่านที่รู้หรือว่าช่างที่ ชำนาญหรือว่าเก่งนะครับ ก็เท่าๆที่ดูคลิปมาก็เหมือนจะยังไม่เคยเห็นใครทำคลิปมานะครับ ก็ อันนี้เป็นลูกเดิม สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนแหวนนะครับ ก็ ถ้าเดิมๆมันมันจะมีคราบเขม่า บางทีก็หนาครับ อยู่ในร่องนี้นะครับ แต่อันนี้ผม เอ่อผมอะไรนะขูดขูดออกแล้วครับ มันจะมีสีดำนี่เหมือนกับไอ้ตรงนี้นี่แถวนี้ครับ แต่มันจะหนาบางอันก็หนาปึกเลยครับ ก็แนะนำให้ขูดออกนะครับ ก่อนที่จะใส่แหวนใหม่ อันนี้ช่างบอกผมมาเหมือนกันนะครับ เพราะผมเองก็ ไม่ใช่ช่าง หรือว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็แนะนำคนที่บางทีอาจจะพอมีความรู้ อยากจะลองถอดทำเครื่อง ด้วยตัวเองโดยไม่ไปให้ช่างนะครับ ก็บางทีก็เปลี่ยนแค่แหวนนะครับ บางทีลูกสูบมันยังสวยอยู่ ตัวนี้ก็ยังแน่นอยู่ครับ ก็จะเปลี่ยนแหวน ก็เอาแหวนออกแล้วก็ขูด นี่ขูดเอาคราบเขม่าออกนะครับ ผมถ่ายไปแล้วคลิปก่อนนะครับ แต่ว่ามันไปติดลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ที่เพลงมันเปิดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ ก็เลยลบออก มาถ่ายใหม่นะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวรอสั่งอะไรครับ จะไปซื้อก็แพงครับ ก็สั่ง เอาดีกว่าครับ มันก็ถูกกว่ากัน สิบยี่สิบ บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าซื้อร้านแถวบ้านก็ เยอะแพงกว่าเยอะอยู่ครับ แต่อันนี้เรา ไม่รีบครับ ถ้ารีบๆก็ซื้อเอาแถวบ้านนะครับ เร็วดี ตัวนี้ถอด <laughs> ถอดไว้นานนะครับ แล้ว สนิมมันเริ่มขึ้น ก็เพิ่งได้มาทำการถูล้างนะครับ ตอนแรกนี่ดำปึ๊ดบือเลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมเอากระดาษทรายละเอียด มาถูมาขัด ก็โอเคเนาะครับเนาะคลิปนี้